สวัสดีนะครับ ทดสอบคีย์บอร์ดน้อยนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับผม ตัวนี้เป็น Casio SA-35 นะครับเด้อ จังหวะกลองยาวครับผม เสียงเป็นเสียงของทรัมเป็ตนะครับ เสียงสายแห่ ออร์แกนครับผม นะครับผม Casio ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดน้อยนะครับ Casio SA-35 นะครับใส่อะแดปเตอร์ได้ใส่ฐานได้ นะครับผมตัวนี้เป็น ตัวนี้จะส่งไปที่คุณอัธวัฒน์นะครับผมคุณอัธวัฒน์อยู่ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาทดสอบนะครับ ปิดเครื่องนะครับเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาจะเป็นเสียงของเปียโน ทดสอบคีย์นะครับทุกริมนะครับ นี่ ทุกคีย์ทุกริมนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเวลาปรับเสียงนะครับนี่มันจะเป็นแถวนะครับนี่เลื่อนตัวนี้คีย์บอร์ดก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยแถวนี้ก็จะกด นะ ออร์แกนมันก็จะอยู่อันที่เสียงที่4นะครับ ถ้าจะเอาเป็นเสียงทรัมเป็ตนะครับแล้วก็มาที่ปุ่มที่2นะครับวิน นี่นะครับผมแล้วก็จะมีจังหวะ ในส่วนของกลองด้วยนะครับ นี่นะครับ rhythm นี่ นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นจังหวะนะครับเป็นเรื่องของ pattern นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนของเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ในแต่ละเสียงก็สามารถปรับได้นะครับนี่ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Casio SA-35 นะครับจัดส่งจังหวัดอยุธยานะครับผมขอบคุณครับ